อ่าข้อที่หนึ่งท่องว่าไง
สร้างคือคายสลายคือดูด
สร้างคือคายสลายคือดูด
อีกรอบหนึ่ง
สร้างคือคายสลายคือดูด
สร้างคือคายสลายคือดูด
อ่าข้อที่สองสร้างเครื่องหมายเป็นเออดูดเครื่องหมายเป็น
บวก
บวก
บวกคายเครื่องหมายเป็น
ลบ
ลบอ่าทำไมเราท่องแบบนี้ได้ ลองแสดงท่าทีดูดสิอ่าไม่ใช่ ต่อมาข้อที่สามท่องว่าไง หนึ่งสร้างคือคายสลายคือดูดสองดูดเป็นบวกคายเป็นลบสาม ท่องว่าไงนะสารประกอบกับโมเลกุลเป็นไง
สารประกอบ
สารประกอบ มากมากกว่าโมเลกุล
อะไรมากกว่าโมเลกุล
พลังงานมากกว่าโมเลกุล
อ่าพลังงานมากกว่าโมเลกุลฉะนั้นข้อที่สี่ ถ้าสารประกอบอยู่ฝั่งซ้าย
ถ้าสารประกอบอยู่ฝั่งซ้ายเป็นบวก
อยู่ฝั่งซ้ายเป็น เป็นดูด
เออก็แสดงว่าปฏิกิริยานั้นเป็นแบบดูดดูดก็คือเป็นบวกนั่นแหละต่อมาถ้าสารประกอบอยู่ฝั่งขวา
เป็นคาย
เป็นคาย
แสดงว่าปฏิกิริยานั้นเป็นแบบคายความร้อนเครื่องหมาย
ลบ
ลบ
ติดลบอ่ะส่วนต่อมาข้อที่ห้าข้อสุดท้าย ปฏิกิริยาการเผาไหม้ที่เห็นสารตั้งต้นไปบวก โอ ทู เป็นปฏิกิริยาชนิดไหนเสมอ อ่าบอกฮิวบอกเทียนใช้ บอกมินนี่สิ การเผาไหม้คือการเอาสารตั้งต้นไปบวกกับ โอ ทู
คายคาย
เออเป็นปฏิกิริยาแบบ
คาย
คาย
คายความร้อนโอเค
อ่ะโฮโมโพลิเมอร์
พวกเราเรียนเคมีที่ไหนกัน เขียนให้เคมีท่ายังไงดี สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้พี่มีทริคดีๆในการนำเสนอเกี่ยวกับการทำโจทย์เรื่องรูปร่างโมเลกุลของสารโคเวเลนต์แล้วเดี๋ยวน้องจะรู้สึกว่าปกติเรื่องรูปร่างโมเลกุลสารโคเวเลนต์เนี่ยน้องบางคนคิดว่าเรื่องนี้ยากมากแต่เดี๋ยวพี่จะมีทริคในการทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายไม่เกิน สิบห้า นาทีอ่ะฉะนั้นมายกตัวอย่างก่อนว่าในการเกิดรูปร่างโมเลกุลของสารโคเวเลนต์รูปร่างเกิดขึ้นได้ยังไงจะเป็นเส้นตรงมุมงอหรือสามเหลี่ยมแบนราบมันเกิดจากอิเล็กตรอนเกิดการผลักกันแล้วอิเล็กตรอนตรงไหนบ้างเกิดการผลักกันหนึ่งอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่ไม่ได้เกิดพันธะสองอิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะนั่นแหละอ้าวพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำอ้าวพี่ให้ดูแบบยากก่อนนะเดี๋ยวพี่จะสอนแบบที่มันง่ายขึ้น ออกซิเจนเป็นอะตอมกลางแล้วมี H มาเกาะสองพันธะ H สร้างพันธะเดี่ยวเสมอแล้วน้องสังเกตออกซิเจนอยู่หมู่หกหมู่หกสร้างไปสองพันธะ หมู่หกใช้อิเล็กตรอนในการเกิดพันธะไปสองตัวก็ต้องเหลือสี่ สี่ตัวคือสองคู่นะพอเป็นสองคู่ปุ๊บรูปร่างเป็นมุมงอเพราะอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวผลักกันเองเนี่ยจะแรงมากกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะรูปร่างก็เลยเป็นมุมงอแต่ถ้าน้องไปเจอ ซี โอ ทู อ่าเราเห็นว่าคาร์บอนเป็นอะตอมกลางออกซิเจนสร้างพันธะคู่กับคาร์บอนฉะนั้นเราเห็นว่าคาร์บอนอยู่หมู่ สี่ อ่าเนี่ยอยู่หมู่ สี่ ใช้สร้างอิเล็กตรอนไปแล้วทั้งหมดคือสี่พันธะหมู่สี่สร้างไปสี่ก็ต้องเหลือศูนย์แสดงว่าคาร์บอนอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือเหลือเลยดังนั้นอิเล็กตรอนที่จะเกิดการผลักกันคืออิเล็กตรอนในพันธะเท่านั้นผลักกันและห่างกันมากที่สุดก็เลยเป็นเส้นตรงแต่เราเห็นว่าการเขียนแบบนี้ น้องต้องเขียนสูตรโครงสร้างให้เป็นแล้วก็ต้องรู้ว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือกี่คู่แต่พี่จะทำเรื่องนี้จากเรื่องยากให้มันกลายเป็นง่ายขึ้นโดยการดูจากระบบ เอ เอ็กซ์ อ่า เอ เอ็กซ์ A คืออะตอมกลางอ่า A คืออะตอมกลาง แล้ว X คืออะตอมข้างเคียง A เป็นอะตอมกลาง X คืออะตอมข้างเคียงฉะนั้นมันจะมี pattern ถ้า เอ เอ็กซ์ สอง ก็จะมี อี ศูนย์ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม พี่จะให้เด็กของพี่ท่องว่า ถ้า เอ เอ็กซ์ สอง อี ศูนย์ อ่ะให้ดูที่มาก่อนนิดนึงนี่คืออะตอมกลางแล้วนี่คืออะตอมข้างเคียงแล้วอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแสดงว่าอิเล็กตรอนในพันธะผลักกันเองทำให้มีรูปร่างเป็นเส้นตรงแต่ถ้าอะตอมกลางมีอะตอมข้างเคียงเกาะอยู่สองอะตอมและอะตอมกลางดันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงนี้ผลักแรงมากทำให้สองอะตอมเนี่ยงอลงรูปร่างก็เลยเป็นมุมงอส่วนถ้าอะตอมกลางมีอะตอมข้างเคียงสองอะตอมอีกแต่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวปรากฏสองคู่และอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยผลักกันเองแรงมากส่งผลให้สองอะตอมเนี่ยมาอยู่ชิดติดกันมุมก็เลยแคบลงแต่ยังมีรูปร่างแบบเดิมก็คือเป็นมุมงอแค่มุมแคบลงส่วนต่อมาถ้าเป็น เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม จะกลับมาเป็นเส้นตรงอีกรอบหนึ่งเพราะอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสามคู่เนี่ยผลักกันเองทำให้สองอะตอมเนี้ยวางให้ห่างกันมากที่สุดก็เลยเป็นเส้นตรงซึ่งเห็นว่าถ้าน้องมานั่งเขียนแบบนี้มันต้องจินตนาการอยู่ดีต่อให้เก่งแค่ไหนการมองภาพสามมิติเนี่ยมองยากฉะนั้นพี่จะให้เด็กทุกคนท่องเลยว่า เอ เอ็กซ์ สอง ให้ท่องด้วยคำว่า L B B L L B B L L B B L อ่ะพูดพร้อมกันกับพี่นะ L B B L L B B L L B B L L ก็คือ linear คือเส้นตรง B ก็คือ bend คือมุมงอ B คือ bend คือมุมงอ L ก็คือเส้นตรงกลับมาเป็นเส้นตรงอีกรอบหนึ่งต่อมาถ้า เอ เอ็กซ์ สาม อ่าใจเย็นๆอ่า เอ เอ็กซ์ สาม ก็จะมี อี ศูนย์ อี หนึ่ง อี สอง วิธีการจำของพี่สามภาษาอังกฤษคืออะไรคือไตรฉะนั้นพี่จะให้เด็กท่องว่า ไตรทา ไตรพี่ แล้วก็ T shape ไตรพา ไตรพี่ T shape ไตรพา ไตรพี่ T shape ไตรพา ไตรพี่ T shape ลองขยับปากตามพี่เนี่ย เดี๋ยวมันจะคุ้นหูเองอ่ะ ไตรพา ไตรแปลว่าสามพลาแปลว่า planar ช่วยจำไว้นิดหนึ่ง planar แปลว่าแบนราบ แสดงว่าสามเหลี่ยมแบนราบ ไตรพี่ พี่ย่อมาจากพีระมิด อ๋อ สามเหลี่ยมพีระมิด หรือพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ส่วน T shape ทับศัพท์ไปเลยคือรูปตัว T อ่ะ T shape ทับศัพท์รูปตัว T ตัว T ต่อมา เอ เอ็กซ์ สี่ ก็จะมี อี ศูนย์ อี หนึ่ง แล้วก็ อี สอง สี่ ภาษาอังกฤษในการอ่านชื่อ เราจะเรียกด้วยคำว่าเตตา ถ้าใครเรียนเคมีอินทรีย์มาจะรู้สึกว่าอ๋อจำง่ายคือเตตา แต่ถ้าน้องคนไหนยังไม่ได้เรียนจำไว้นะเตตาแปลว่าสี่ในการอ่านชื่อของภาษาอังกฤษ ฉะนั้นพี่ก็เลยใช้ keyword ด้วยคำว่าเต้ C square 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 เต้ย่อมาจาก tetrahedron น้องจะเจอชื่อนี้ทับศัพท์ด้วยนะในโจทย์ของคนไทย เตตาฮีดอนแปลว่าทรงสี่หน้า ส่วนซีซอข้อสอบไม่ค่อยออกเพราะคนไทยแปลงเป็นหลายความหมาย บางคนแปลว่าไม้กระดก บางคนแปลว่าไม้กระดานหก บางคนแปลว่าสี่เหลี่ยมบิดเบี้ยว ฉะนั้นใครจำไม่ได้ก็ข้ามไปเลยก็ได้ ส่วนถ้า เอ เอ็กซ์ สี่ อี สอง square square แปลว่าอะไร เหมือนสยามสแควร์ซีคอนสแควร์ square แปลว่าสี่ ถ้าสี่เฉยๆหมายถึงสี่เหลี่ยมแบนราบเสมอ ต่อมามาดู pattern เอ เอ็กซ์ ห้า เอาพี่เขียนข้างล่างตรงนี้ เอ เอ็กซ์ ห้า พี่ใช้วิธีการจำคือสามบวกสองรวมกันได้ห้า อ่า สามบวกสองรวมกันได้ห้า สามคืออะไรล่ะ คือไตร สองก็คือ bi พี่ก็เลยใช้ keyword ด้วยคำว่าไตร bi พี่กับ square พี่ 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 ไตรแปลว่าสาม bi แปลว่าสองพี่คือพีระมิด อ๋อ แปลพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม bi นอกจากแปลว่าสองแปลว่าคู่ได้ด้วย ฉะนั้นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม square พี่ก็ต้องแปลว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมทันที ไตร bi พี่กับ square พี่ ต่อมาแบบสุดท้าย เอ เอ็กซ์ หก แล้วก็ อี ศูนย์ อ่า ท่องไปเลย octa เพราะมันมีแบบเดียว octahedron octa แปลว่าแปด ฉะนั้นความหมายของมันก็คือทรงแปดหน้า อย่าไปเข้าใจผิดว่าทรงหกหน้า เพราะเป็น เอ เอ็กซ์ หก นี่คือทรงแปดหน้านะ เอ เอ็กซ์ หก อี ศูนย์ อ่า ฉะนั้นน้องหลายคนจำไม่ได้ พี่ขอลบ และเดี๋ยวเขียนมาอีกรอบหนึ่ง อ่า เอ เอ็กซ์ สอง keyword ของเราคืออะไร เอ เอ็กซ์ สอง คือ L B B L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  L ก็คือเส้นตรง มุมงอ มุมงอ เส้นตรง ส่วนสามภาษาอังกฤษคืออะไร เอ เอ็กซ์ สาม ก็ไตรพลา ไตรพี่ แล้วก็ T shape ไตรพาไตรพี่ T shape ไตรพาไตรพี่ T shape ก็คือสามเหลี่ยมแบนราบ ไตรพี่คือสามเหลี่ยมพีระมิดหรือพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ส่วน T shape ทับศัพท์เลยคือรูปตัว T ต่อมา เอ เอ็กซ์ สี่ สี่ ภาษาอังกฤษคืออะไร เต้ C square เต้ C square เต้ C square เต้ย่อมาจากเตตาฮีดอนทรงสี่หน้า สี่ซอไม้กระดานหก square แปลว่าอะไร สี่เหลี่ยมแบนราบ เอ เอ็กซ์ ห้า อะไรรวมกันได้ห้า สามกับสอง สามคืออะไรล่ะ ไตรสองคือไบอ๋อ ไตรไบพี่กับ square พี่ไตรไบพี่กับ square พี่ไตรไบพี่กับ square พี่พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมพีระมิดคู่ฐานสี่เหลี่ยม ส่วน เอ เอ็กซ์ หก มีแบบเดียวคือออกตาฮีดอนแปลว่าทรงแปดหน้าทรงแปดหน้า ฉะนั้นในการทำโจทย์เรื่องนี้หนึ่งน้องต้องรู้จำนวน x ที่มาเกาะหรืออะตอมข้างเคียง สอง ต้องหาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ย้ำอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวรายงานเป็นคู่ไม่ใช่จำนวนตัว แต่ก่อนอื่นน้องต้องรู้จักตารางธาตุก่อนนิดนึง เพราะการหา e เราต้องอ้างจากตารางธาตุว่าธาตุนั้นอยู่หมู่ไหนอะหมู่หนึ่งลินาขับรถเบนซ์ซิ่งไปฝรั่งเศส พี่จะไม่เขียนทุกตัว หมู่สอง B แมคคาสราบาร่า B แมคคาสราบาร่า หมู่สามโบอาลูกาอินเทล โบอาลูกาอินเทล หมู่สี่ซีสีเจอสาวน้อยที่เพชรบูรณ์ หมู่ห้าน้องพีกินสารหนู เอ เอส เป็นชื่อทางการค้าของสารหนู หมู่หกโอสาวเซ็กเทอร์โป พี่เขียนไม่ครบ โอสาวเซ็กเทอร์โป หมู่เจ็ดไฟคลอกบ้านเรือนไออัด เขียนไม่ครบ ไฟคลอกบ้านเรือนไออัด หมู่แปดติดเรทนิดนึง ฮีนี้อ้าขาเสียบรูน้อง ฮีนี้อ้าขาเสียบรูน้องอ่าแต่ใครจำตารางธาตุไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา เพราะข้อสอบต้องกำหนดมาอยู่แล้ว แต่นี้พี่เขียนให้ให้เห็นเนาะอ่ะฉะนั้นมาดูอันดับแรก น้องต้องดูจำนวน x ให้เป็นจำนวน x ดูยังไง ก็ x คืออะตอมข้างเคียง คาร์บอนแบบอะตอมกลาง มี O สองอะตอมมาเกาะก็ต้องเป็น เอ เอ็กซ์ สอง ทันที แต่ถ้าน้องคนไหนดูไม่เป็นใช้วิธีแบบนี้ในการดู x ก็มีคาร์บอนหนึ่งอะตอม แล้ว O อีกสองอะตอมรวมกันได้สามหักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลาง อีกสองอะตอมก็ต้องเป็นอะตอมข้างเคียงทันที ดังนั้น เอ เอ็กซ์ สอง เนาะ ส่วนต่อมาตัวที่สอง เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ มีซีนอนหนึ่งอะตอม ฟลูออรีนอีกสี่อะตอม รวมกันได้ห้าอะตอม หักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลาง อีกสี่อะตอมเป็นอะตอมข้างเคียงก็ต้อง เอ เอ็กซ์ สี่ E เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวมาหา ต่อมาตัวที่สามมี C หนึ่งอะตอม H อีกหนึ่งอะตอม Cl สามอะตอมรวมกันได้ห้าหักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลาง อีกสี่อะตอมก็ต้องเป็นอะตอมข้างเคียงก็ เอ เอ็กซ์ สี่ แล้ว E เดี๋ยวเราจะมาหา ต่อมา I สามลบอย่าตกใจ เห็นไอโอดีนสามอะตอมมีสามอะตอมหักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลาง เหลืออีกสองอะตอมคืออะตอมข้างเคียง ดังนั้นคือ เอ เอ็กซ์ สอง อ่า E เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวมาหา เอ็น เอช สาม มี N หนึ่งอะตอมกับ H สามอะตอมรวมกันได้สี่รวมกันได้สี่หักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลางอีกสามอะตอมก็คืออะตอมข้างเคียงทันที ก็ เอ เอ็กซ์ สาม อ่า แล้วต่อมาวิธีการหา E น้องฟังพี่ให้ดีนะการหา E ก็คือเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวรอบตัวกลางฉะนั้นตัวกลางคือธาตุที่อยู่ด้านหน้ามักจะเป็นแบบนี้เสมอคือธาตุที่อยู่ด้านหน้าเป็นอะตอมกลางอะตอมกลางให้ใช้เลขหมู่แทนจำนวนอิเล็กตรอนที่มีอยู่ตั้งแต่ต้นฉะนั้นคาร์บอนอยู่หมู่ไหนนี่ไงคาร์บอนอยู่หมู่สี่แสดงว่าตอนแรกคาร์บอนต้องมีอิเล็กตรอนสี่ตัวแล้วอะตอมข้างเคียงจะมาขออิเล็กตรอนจากอะตอมกลางเพื่อให้ตัวมันเองครบแปดฉะนั้นดูออกซิเจนอยู่หมู่ไหน ออกซิเจนอยู่หมู่หกหมู่หกอยากได้กี่ตัวถึงครบแปดหมู่หกก็ต้องอยากได้สองหมู่ห้าอยากได้สามหมู่สี่อยากได้สี่หมู่เจ็ดอยากได้หนึ่ง เจ็ดอยากได้หนึ่งครบแปด หกอยากได้สองครบแปด ห้าอยากได้สามครบแปดแสดงว่า O อยู่หมู่หกอยากได้สองตัวแต่มี O สองอะตอมก็ต้องลบสอง สองรอบก็คือลบสี่เท่ากับศูนย์ทันที เอ เอ็กซ์ สอง อี ศูนย์ เอ เอ็กซ์ สอง เราท่อง keyword ด้วยคำว่าอะไร L B B L ซึ่งมันตรงกับ L แสดงว่าน้องตอบไปเลยคือรูปร่างคือเส้นตรงต่อมา X E F สี่ เรารู้ละ เอ เอ็กซ์ สี่ แต่ E เท่ากับเท่าไหร่อะตอมกลางคือธาตุที่อยู่ข้างหน้าคือซีนอนซีนอนอยู่หมู่ไหนซีนอนอยู่หมู่แปดแสดงว่าตอนแรกมันมีอิเล็กตรอนแปดตัวแล้วอะตอมข้างเคียงคือฟลูออรีนฟลูออรีนอยู่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดอยากได้กี่ตัวถึงครบแปดอยากได้หนึ่งตัวแต่ลบหนึ่งกี่รอบลบหนึ่ง สี่รอบแปดลบสี่เท่ากับสี่นี่คือสี่ตัวแต่เราต้องรายงานเป็นคู่ เอ เอ็กซ์ สี่ อี เท่ากับเท่าไหร่ อี สอง ทันทีแล้ว keyword ของ C น้องอย่าลืมว่าเต้ C square เต้ C square เต้คือ อี ศูนย์ C คือ อี หนึ่ง square คือ อี สอง แสดงว่าตัวนี้ตรงกับ square square แปลว่าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเฉยๆหมายถึงสี่เหลี่ยมแบนราบต่อมา ซี เอช ซี แอล สาม เอ เอ็กซ์ สี่ อี เท่ากับเท่าไหร่ธาตุที่อยู่ด้านหน้าเป็นอะตอมกลางฉะนั้นคาร์บอนอยู่หมู่สี่ตอนแรกมีอิเล็กตรอนสี่ตัวไฮโดรเจนขอจากคนอื่นหนึ่งตัวเสมอลบหนึ่ง ซี แอล อยู่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดก็อยากได้กี่ตัวหนึ่งตัวแต่ลบหนึ่งกี่รอบสามรอบประมาณห้อยสาม สี่ลบหนึ่งลบสามเท่ากับศูนย์ เอ เอ็กซ์ สี่ อี ศูนย์ ตรงกับอะไร เอ เอ็กซ์ สี่ keyword คือเต้ C square ตรงกับเต้คือเตตาฮีดอนแปลว่าทรงสีหน้าต่อมา I สามลบอ่าเขียนแบบนี้ละกันแยก I ตัวหนึ่งเป็นอะตอมกลาง I อีกสองตัวเป็นอะตอมข้างเคียงและประจุลบ ฉะนั้นอะตอมด้านหน้าคืออะตอมกลางอยู่หมู่ไหนอยู่หมู่เจ็ดพออยู่หมู่เจ็ดแสดงว่าตอนแรกมันมีอิเล็กตรอนทั้งหมดเจ็ดตัว อ่าแล้วอะตอมข้างเคียงที่มาเกาะก็ดันอยู่หมู่เจ็ดเหมือนกันหมู่เจ็ดอยากได้กี่ตัวถึงครบแปดอยากได้หนึ่งตัวแต่ลบหนึ่งกี่รอบสองรอบก็ลบสองแล้วประจุลบอย่าตกใจประจุลบก็คือการรับอิเล็กตรอนเข้ามาถ้ารับอิเล็กตรอนน้องต้องบวกเพิ่มบวกเพิ่มไปกี่ตัวก็มันเป็นลบหนึ่งก็ต้องบวกเพิ่มไปหนึ่งตัวเจ็ดลบสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ฉะนั้น หก ตัวคือกี่คู่ คือ สาม คู่ แสดงว่า เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม เอ เอ็กซ์ สอง คือ L B B L ไปตรงกับ L กลับมาเป็นเส้นตรงอีกรอบหนึ่ง เพราะ L คือลิเนีย ต่อมา เอ็น เอช สาม ก็คือ เอ เอ็กซ์ สาม ไนโตรเจนคืออะตอมกลางเพราะมันอยู่ข้างหน้า ไนโตรเจนอยู่หมู่ห้า แสดงว่าตอนแรกมีอิเล็กตรอนอยู่ ห้า ตัว แล้วไฮโดรเจนขอ หนึ่ง ตัวเสมอ แต่ลบหนึ่งกี่รอบ ลบหนึ่ง สามรอบ ห้าลบสามเท่ากับสอง สองตัวคือกี่คู่ หนึ่ง คู่ ฉะนั้น เอ เอ็กซ์ สาม อี หนึ่ง เอ เอ็กซ์ สาม อี หนึ่ง เอ เอ็กซ์ สาม คือไตรพา ไตรพี่ T shape ไตรพาคือ อี ศูนย์ ไตรพี่ก็คือ อี หนึ่ง แสดงว่าตัวนี้คือไตรพี่ ไตรพี่คือพีระมิดฐานสามเหลี่ยมทันที นี่คือวิธีการหาน้องเห็นว่าไม่ได้ยากเลย ถ้าข้อสอบถามน้องแค่ไปท่อง step ตรงนี้ให้ได้ นี่คือ trick ที่ได้จากพี่นะอ่ะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องคนไหนสนใจที่จะเรียนกับพี่สามารถติดต่อมาทางนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ด้วยเนาะขอบคุณมาก